เออพี่ช่างครับพี่ช่าง รถผม เครื่องมันสั่นมากเลยนะครับ รถ เปิดแอร์แล้วก็เข้าเกียร์ถอยเนี่ยมันสั่น สั่นจนน่าตกใจเลยแล้วกำลังมันตกด้วยนะครับ มันเร่งไม่ขึ้นด้วยครับพี่ช่าง ดูให้ผมหน่อยสิครับ เอออาการนี้ ผมคิดว่า วาล์วพังนะวาล์วมันพังนะต้องยกฝาสูบสถานเดียว นะ พี่พี่ช่างไม่ไม่เช็คอะไรเลยเหรอครับ โอ้ยจากสันการสันนิษฐานนะ วาล์วพังวาล์วพังน้อง พี่ดูแล้ววาล์วมันพังนะ เตรียมเงินไว้ประมาณหมื่นหมื่นกว่านะ มันต้องยกฝาสูบสถานเดียวนะอาการแบบนี้สั่นนะสั่นแล้วก็เปิด แอร์ เครื่องไม่มีแรงนะ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการแก้ปัญหาของเครื่องยนต์สั่นนะครับ เป็น Toyota Altis นะฮะ Duo นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง รุ่นใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง ตัวฝาครอบเครื่องจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับอาการของเขาคือเครื่องยนต์มันสั่นนะครับ ซึ่งมี น้องคนหนึ่งนะครับ เข้ามาถามนะครับว่าอาการสั่นเนี่ย ซ่อมแพงไหมนะครับเพราะเขาไปตีราคามาก็ เป็นหมื่นเลยนะครับเป็นหมื่นว่าจะต้องถอด ฝาสูบมาทำวาล์วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับวิธีในการเช็คว่า วาล์วเรามีปัญหาหรือว่าในระบบ ไฟฟ้าเรามีปัญหานะในระบบไฟฟ้าเราก็จะมีพวก คอยคอยจุดระเบิดนะครับ พวกหัว หัวฉีดอะไรประมาณนี้นะที่จะทำให้เครื่องยนต์มันสั่นได้นะครับ ฉะนั้น เอาวิธีการนี้ไปเช็คดีกว่านะครับ ก่อนที่ จะรื้อฝาสูบนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญในการเช็คนะครับ เราไม่มีเครื่องมือเช็คนะก็ใช้วิธีผมนะฮะโดยการถอด cover บนฝาครอบวาล์วออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการถอดน็อตเบอร์สิบ ที่ยึดกับตัวคอยจุดระเบิดนะครับการเช็คคอยจุดระเบิดเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่า เครื่องยนต์สั่นสั่นเพราะอะไรหรือว่าถ้ามันสั่นมันสั่นสูบไหนนะครับเราก็จะได้วิเคราะห์งานให้มันสั้นลงนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปโดน ค่าซ่อมเป็นหมื่นนะยกฝาสูบทำวาล์วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอาการที่สั่นเนี่ยผมทำคลิป เยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับวาล์วนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นที่วาล์วหรือเปล่านะครับ ก็เลย ต้องทำคลิปออกมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยฮะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ถอดน็อตยึดคอยจุดระเบิดออกไปนะครับ เราก็เช็คทีละตัว นะ ดึงคอยขึ้นไปนะ ถ้าดึงคอยขึ้นตัวไหน เครื่องยนต์มันสั่นแรงๆแปลว่ามันทำงานนะครับ ถ้าเราดึงคอยตัวไหนขึ้นมาแล้วเครื่องยนต์ สั่นเท่าเดิม หรือว่าไม่มีความแตกต่าง นั่นแหละครับ ตัวนั้นคือตัวปัญหา สูบนั้นคือสูบที่มีปัญหา สมมุติถ้า ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ เราก็สลับคอยจากสูบที่ดึงขึ้นมาแล้วมันสั่น กับสูบที่ดึงขึ้นมาแล้วมันปกติ มันไม่มีการสั่น คือมันสั่นปกติของมัน นะครับ เราก็สลับกันได้นะครับ สลับปุ๊บ แต่ ต้องอยู่ในขั้นตอนที่ปิดสวิตช์นะฮะ อย่า อย่าดึงตอนเปิดสวิตช์นะนะ เพราะว่าถ้าดึงตอนเปิดสวิตช์เดี๋ยวมันจะทำความเสียหายได้นะครับ ตัวนี้เป็นคอยจุดระเบิดนะครับที่มีปัญหานะครับ คอย ถ้าเป็นคอยแท้เนี่ย ลูกหนึ่ง สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาท นะครับ กับการยกฝาสูบซึ่งจะมีราคาเป็นหมื่นนะครับ แน่นอน เวลาเขายกฝาสูบขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะต้องทำพวกวาล์วพวกอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเช็คเองนะครับ เราก็จะได้ไม่เสียเงิน เป็นหมื่นนะครับ คอยตัวนี้คือ ที่ผมเอามานะครับ เป็นคอยแท้นะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ ซึ่ง ตัว ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีคอย เป็น อะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาวิธีของผมก็คือสลับจากสูบที่ มันสั่นมากไป สูบที่มัน ไม่สั่นนะครับ สลับไปนะ ถ้า เกิดความเปลี่ยนแปลงในขณะที่สั่น นั่นก็แปลว่า เกิดถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็แปลว่าคอยอีกตัวหนึ่งมันเสียนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปยกฝาสูบนะครับ บางที มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีคอยมันถึงระยะเวลาในการใช้งานมันเสื่อมตามสภาพอยู่แล้วนะครับ สาเหตุที่มันเสื่อมเพราะว่าเราใช้ แก๊ส แอล พี จี นะฮะ มันมีการจุดระเบิดที่ ที่จะต้องใช้พลังงานเยอะมากนะ เพราะออกเทนของ แอล พี จี มันสูงนะครับ ฉะนั้นวิธีการก็เช็คกันง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิด เราไม่มั่นใจนะครับว่าวาล์วเราเสียหรือเปล่านะครับ วิธีการมันก็มีการเช็คแบบนี้แหละครับ ทำคลิปให้น้องคนที่ ถามเข้ามานะฮะจะได้ ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงิน เป็นหมื่นเลยนะครับบางที สิ่งที่เรา คิดว่ามัน มันเสียเนี่ยมันอาจจะ ราคาไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ อาจจะเสียที่คอยบางทีอาจจะเสียที่สายไฟนะฮะก็ต้องดูดีๆนะฮะอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่ามันเป็นที่วาล์วนะครับจนกว่าเราจะเช็คให้มันแน่นอนนะครับ ถ้าเกิด เมื่อเราเช็คแล้วเราไม่มั่นใจนะว่าคอยเสียหรือไม่เสียเนี่ย ก็ควรไปร้านที่เขามีเครื่องมือนะมีเครื่อง consult นะครับในการเช็คเขาจะเช็คเช็ค พวก ตัว องค์ประกอบข้างในด้วยนะครับอย่างเช่นตัว short term long term อะไรประมาณนี้มัน มันมีค่าที่เราไม่สามารถ แก้ไขได้นะครับเพราะว่ามันมันอยู่ในเครื่อง consult นะครับค่านี้เนี่ยมันจะออกมาจากตัวของเครื่องยนต์นะครับฉะนั้น อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับว่า สิ่งนั้นมันเสียหรือว่ายังไงนะครับจนกว่าเราจะพิสูจน์ให้ได้ก่อนนะครับผม สังเกตดูนะครับว่ารถรุ่นใหม่ๆนะฮะยิ่งใหม่เท่าไหร่เนี่ยอุปกรณ์ เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าเนี่ยอายุการใช้งานมันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนรถสมัยก่อนนะครับ รถสมัยก่อนเนี่ยเขาผลิตมาแบบ ผมว่ามีความ คงทนมากกว่ารถรุ่นใหม่นะครับหลังจากนั้นก็จะทำการปิดฝานะครับเพื่อจะทำการสตาร์ทดูนะครับว่า เมื่อเราเปลี่ยนคอยแล้วมันจะทำให้เครื่องยนต์เราหายสั่นหรือเปล่านะครับ มาดูเปรียบเทียบกันนะครับว่าก่อนเปลี่ยนเนี่ยมันจะสั่นมากนะครับพอหลังจากที่เปลี่ยนคอยไปแล้วมันก็จะหายสั่นนะครับก็คือเครื่องก็ปกติมีกำลังเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการ ลบไฟ check engine นะครับโดยใช้เครื่อง consult นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์สั่นนะก็อย่าลืมนะครับ เช็คตามวิธีผมได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เช็คนะครับแล้วก็ เพื่อนๆไป เสียรู้ว่ามันเป็นที่วาล์วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเสียเงินโดยใช้เหตุนะครับเสียเงินเป็นหมื่นเลยนะครับ ฉะนั้น คลิปนี้ก็ ทำให้กับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ จะเสียเงินซ่อมรถ มากทำไมนะครับ ดูคลิปนี้เลย